ก็เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับเป็นคลิปนำเสนอ ก็ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมาทดลองนะ ตัวนู้น super fast เป็นน้ำยาล้างรถอเนกประสงค์นะ ก็ดูในหลายรีวิวแล้วเขาเห็น เขาลองทดลองใช้แล้วก็เลยอยากลองบ้างก็หลังจากที่ไปลุยภูทับเบิกมานะโดนฝนมาตั้งแต่ภูทับเบิก จนกลับมาถึงมหาสารคามถึงร้อยเอ็ดฝนถึงหยุดก็สภาพรถเละเทะอย่างเงี้ย มีดินมีฝุ่น แล้วก็พวกคราบน้ำมันจาระบีที่ใช้ชโลมโซ่นะ ก็เป็นคราบฝังเลย เห็นเขารีวิวกันก็ อยากเอามาลองทดสอบบ้างก็เดี๋ยวคลิปนี้ มาดูว่าน้ำยาไอตัวเนี้ยที่เขาใช้กันอะมันล้างออกได้ดีจริงไหมหรือว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับสำหรับการใช้งานเขาบอกว่าฉีดชโลมทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะก็ล้างน้ำออก นะครับเดี๋ยวผมจะลองชโลมดูสำหรับไอ้ตัวเนี้ย ขนาด1 ลิตรราคาอยู่ประมาณ150 บาท นะครับเป็นขวดหัวสเปรย์แถมมาให้ ก็เดี๋ยวชโลมทั้งคันเลย ตอนนี้ยังไม่ลงน้ำลงอะไรนะก็ฉีดนี้เพียวๆเลย พลาสติกยางต่างๆได้หมดเลยนะ ก็ผ่านไปประมาณ1 นาที ยังไม่เท่าไหร่เลย ดูคราบที่มันหยดลงมา กลิ่นฉุนหน่อยๆนะ <coughs> นี่ฮะ ไหลเยิ้มลงมานะ ถ้าจะระบี เดี๋ยวลองตรงนี้ มันจะมีคราบละอองน้ำมัน เทสเลยเทสเลย ไม่มีสปอนเซอร์นะตัวนี้ ซื้อมาลองใช้เฉย ดูค่าที่มันไหลลงมาครับ นี่จากช่วงหลังจากโซ่มั้ง เยอะมันเลยเป็นคราบน้ำมันเลยนะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ โอเคเดี๋ยวประมาณตอนนี้ประมาณ2 นาทีละ เดี๋ยวผมจะลองน้ำ ฉีดออก ก็มีปั๊มแรงดันอยู่นะแต่ ลองน้ำธรรมดาฉีดออกก่อน เห็นเขาโชว์กันนะน้ำธรรมดาเลยฉีด โอ้โหดูคราบร่วงมาเลย ก็ เท่าที่ดูเท่าที่สังเกตนะ มันก็ไหลลงมาอยู่อะ แต่ถามว่าออกหมดไหมมันก็ยังเหลือเป็นคราบอยู่นะ เหมือนจะต้องได้ล้าง น้ำยาซ้ำอีกรอบหนึ่งอะ มันเหมือนไอ้คราบฝังๆมันจะออกไวกว่า นี่แป๊บเดียวโซ่ใสขึ้นมาเลยสเตอร์ก็ ใสขึ้นมาเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวลองหาอะไรขัดๆดูนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะได้ล้างน้ำยาใส่อีกรอบหนึ่ง ให้มันเคลียร์สะอาดสะอาดเลย เท่าที่รู้สึกนะใช้แรกๆคิดว่ามันน่าจะ เหมาะสำหรับคราบอะไรที่มันฝัง ลึกๆออกยากๆนะน้ำยาที่เราต้องใช้แรงขัดหน่อยตัวนี้พอฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำให้น้ำยาให้พวก ที่เป็นสิ่งสกปรกอะที่มันเคลือบไว้หนาๆพวกคราบฟิล์มน้ำมันพวกจระบีไหลตกลงมาเลยนะ ก็มันช่วยผ่อนแรงอะคิดว่าสะอาดหมดไหมมันก็ ต้องใช้ฟองน้ำผสมน้ำยาแล้วก็เช็ดอีกสักรอบหนึ่ง เพื่อที่ให้มันสะอาดไอ้คราบฟิล์มที่มันยังเคลือบอยู่ เนี่ยรู้สึกตอนนี้มันก็ยังไม่สะอาดดีนะมันลื่นๆมันๆก็เดี๋ยวคงต้องลงน้ำยาซ้ำไป แต่ก็โดยรวมก็ถือว่า มันสะดวกนะ มันสะดวกกว่าใช้น้ำยาที่ น้ำยาล้างรถทั่วไปธรรมดาที่มันไม่ได้ขจัดคราบฝังลึกมากนะ ก็ เนี่ยก็ต้องเอามือมา ก็ยังมีคราบติดอยู่ เดี๋ยวเราลง เป็นตัว ผงน้ำยา ล้างรถอีกทีแล้วก็เดี๋ยวฟองน้ำลูบๆขัดล้างปกตินะฮะ ก็วันนี้ มาแนะนำให้ดูเดี๋ยวดูอีกทีตอนล้างเสร็จโอเค อีกจุดหนึ่งครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะเป็นคราบพวกละออง น้ำมันแล้วก็พวกฝุ่นที่มันจับ กับ ตัวละอองน้ำมันเนี่ยเป็นคราบอย่างนี้นะ ปกติแล้วผมก็จะใช้ดีเซลนะล้างเดี๋ยว รอบนี้จะลองฉีดน้ำยา super fast ให้ดู นะครับ ก็เหมือนเดิมทิ้งไว้2 นาที หลังจากชโลมไว้สเปรย์แล้วก็ผมเอาแปรงนะช่วยขัดออกนะแล้วก็เดี๋ยวมาฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่ง คราบขาวเลยนะ คราบน้ำมันรองน้ำมันก็จะออกง่ายนะ ไหล ใสปิ้งขึ้นมาเลย ส่วนในซอกก็จะยากๆหน่อย ก็โอเคนะพูดถึง ไหลออกดีกว่าน้ำมันดีเซลที่เคยใช้ ก็เดี๋ยวไปเอาน้ำล้างออกฉีดออก น้ำล้างออก ใสเหนียวขึ้นมาเลยตรงเครื่องนะ ล้างไปล้างมาครับสภาพอย่างที่เห็นก็ลื้อออกหมดเลยแฟริงข้างซ้ายขวา มาดูด้านในรถ4 ปีแล้วยังไม่เคยล้างสักที ก็มาดู ก็เดี๋ยวจะล้างเอาน้ำยาตัวนั้นนะฮะล้าง ในซอกต่างๆนะ เดี๋ยวแกะชุดล่างออกให้หมดแล้วก็ลงสเปรย์ ฉีดล้างเลย ก็หลังจากใช้งานเสร็จครับคิดว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับ ก็อย่างที่บอกครับมันเป็น super fast นะชื่อมันก็บอกอยู่ พวกคราบ ที่มันติด หนักๆติดนานๆคราบน้ำมันจระบีอะไรเงี้ยที่มันออกยากๆนะ มันก็พอฉีดลงไปแล้วมันก็ชโลมแป๊บหนึ่งอะสักนาทีหนึ่งมันก็เริ่มไหล ไหลทิ้งไหลอะไรเงี้ยลงมา เห็นได้ชัดก็คือโซ่นะฮะ โซ่จาก มันๆนะ แห้งๆแต่เนี้ยคราบต่างๆเนี่ยสเตอร์นี่ใสเลย ใสขึ้นมา พวกคราบน้ำมันที่กระเด็นโดนตรงเนี้ย ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว นะครับอันนี้คือยังไม่ล้างดีมาก อย่างว่า ซื้อมาทดลองใช้ฮะแล้วก็ทำคลิปให้ดูก็ประมาณนี้ ใครที่สนใจฮะลองหามาใช้ดูนะแล้วก็แต่ก็อย่างว่าฮะ มันเป็นน้ำยาที่มันไม่มีสารเคลือบอะไรนะ พอไปใช้ไปแล้วมันก็ต้องมาเช็ดล้างปกติซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่ให้มันขึ้นเงาขัดเงาอะไรเงี้ย พวกเราต้องมีน้ำยาแว็กลงเพื่อให้มัน มันปกป้องชุดสีเราอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็สรุปน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาที่ เอาไว้ใช้ทุ่นแรงดีกว่า นะครับลดภาระที่เราต้องขัดหรือว่า ในซอกเล็กๆที่มัน ยากจะเข้าถึงเลยนะพวกเศษต่างๆเนี่ยมันเป็นละอองสเปรย์ฉีดเนาะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับคนที่เป็นรถสายลุยๆพวกลุยดินลุยโคลนอะไรมาเงี้ย นะครับ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ